รักซะลกันน่น่เน่น,น,น่แกงกันไม่หยุดไม่ยันเลยเอา้าเอา้าคู่นี้ก็พอคู่นี้เอา้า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 ยอดน้องยอกน้องตา้อยยอกน้องตา้อยยอกน้องนะจะทําทน้องแรงนะตา,อตา้อยนี่ตา้อยนอนดีกว่านี่คู่นี้อีกละเอวสู้กันไว้เลยยี่ยยยาตัวนนจะขึ้นต้นมะม่วงเหรอกินได้ไหมตาแป๋วนี่ ี่ขึ้นต้นหมันยายก็ได้เอ้ยแน่เห็นป่มหนูเก่งนะหนูปีนต้นไม้เก่งอย่ามาแกล้งพี่ตาน้อยนะพี่ตาน้อยกำลังนอนตากแดดสบายๆอยูอ่พี่นอนดูพวกเธอเล่นกันพวกเธออย่าทำกันแรงนะโน,น่นโน่นน่นปีนอีกแล้วจัดทุกคนปีนอีกแล้วปีนอีกแล้วนี่เจ้าหางคอดที่ปีนเก่งมาก เจ้าหางขอดปินเก่งมากหางคอดขอด่ทุกคนหางคอดขอดิดเนี่ยปินเก่งๆดูสิเล็บยาวเอลงมาที่ลูกลงมาลงมาลงได้ไหมวัน t ู o ร h r e ไปดูคู่นั้นคู่นั้นก็พอคู่นั้น โอ้ยหยอกกันกันทุกคนนี่เห็นไหมหยอ,อกกันมีความสุขมากสนุกสนานตามภาษาเด็กน้อยไปไปหาพี่ไปพี่กำลังตั้งจะหยอ,อกกันะให้ยอมใครให้มีใครยอมใคร ไปไปไปจัดการเลยเอ้ไอ้ยอ้ยอ้อ้อ้ไปตาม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 ไปยังไงยังไงนะนี่แก้งพี่ตาน้อยตาน้อยกำลังนอนสบายอย่ามาแก้งพี่ได้ไหมพี่นอนสบายอยู่นี่เธอเล่นกันสามคนก็พอนี่แน่นี่แน่ตาน้อยสิดูตาน้อยสิ๊ะดูสิคะ หนูติตาจ้องที่น้องจ้องพี่น้องให้น้องอย่ามาแบบไหนมาไม้ไหนหูดิมาไม้ไหนดีนะนี่แน่แพี่อ <hör> ย <everything new> ่าตำหนูอันนี้กอดอยู่หมัดเลยเห็นไหมเห็นไหมพี่อย่าตำหนูแรงนะหนูเจ็บนี่แน่นิ่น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 แน่เป็นยังไงอย่าแกงพี่ก่อนกอดให้แน่นเลยเลยกอดให้แน่นไปเลย